สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราก็จะพาทุกท่านมาทัวร์คาเฟ่รอบๆมอกันค่ะ คาเฟ่ที่เรายกมาในวันนี้ก็จะมี 3 คาเฟ่ยอดฮิตที่นิสิตในมอไปกันบ่อยค่ะ เรามาเริ่มกับคาเฟ่แรกกันเลย
คาเฟ่แรกนะคะก็จะชื่อร้านว่าคาเฟ่มีสุข ร้านก็จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มเลย เดี๋ยวเราจะให้ไกด์แซนและไกด์จูนพาทัวร์ในร้านกันค่ะ
ในร้านนะคะก็จะออกแบบสไตล์วินเทจผสมมินิมอลนิดๆค่ะ ในร้านก็จะเปิดเป็นร้านขายของให้เราได้เลือกซื้อของได้เยอะมากมายเลย อย่างมีอย่างขนม มีมาม่า มีของใช้ต่างๆ ให้เราได้มาเลือกมาชมและอีกมุมค่ะมุมที่ถ่ายรูป
นี่นะคะก็จะเป็นมุมของเล่นที่ให้เราได้เลือกของเล่นได้เยอะเลย ของเล่นนะคะก็จะเล่นได้ชั่วโมงละ 30 บาทค่ะ
นี่ก็จะเป็นตู้ป๊อปคอร์นค่ะ ทางร้านได้เพิ่มเมนูขึ้นมาใหม่ ให้เราได้ตักตามใจชอบเลย ในราคาแก้วละ 10 บาทเอง ส่วนของเมนูในร้านนะคะ ก็จะมีเมนูชา ชาไข่มุก กาแฟให้เราได้เลือกค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะพามาถ่ายรูปที่ข้างในค่ะ ประตูทางเข้าก็คือเหมือนอุโมงค์อะไรสักอย่าง ข้างในก็คือที่ถ่ายรูปวินเทจมาก ค่ะ ต่อไปเราก็จะส่งไม้ต่อให้กับไกด์แตงโมและไกด์แปมกับคาเฟ่ที่ 2 กันค่ะ
สวัสดีค่ะไกด์แตงโมนะคะ
สวัสดีค่ะไก่แปมค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะไกด์แปม
วันนี้จะมารีวิวร้านคาเฟ่ร้านขนมแถวมอเกษตรค่ะ
ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ร้านฟองนมค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหม ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ เอาเลย
ค่ะนี่ก็คือโซนบริเวณด้านนอกของร้านนะคะ นี่ก็คือทางเข้าร้านค่ะ นี่ก็คือโซนด้านนอกก็คือจะเป็นบริเวณประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีที่นั่งให้กับคนที่ชอบแบบ outdoor ชอบแบบธรรมชาติชอบอยู่ข้างนอกรับลมไม่ชอบรับแอร์ค่ะ
มีเพลงฟังด้วยนะคะ นี่คือโซนภายในร้านนะคะ จะเห็นได้ว่ามีที่นั่งเยอะแยะมากมายให้เรามานั่งชิลนั่งดื่มกาแฟน้ำปั่นขนมปังกับเพื่อนได้ค่ะ มีที่ให้นั่งเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะนี่ก็คือเมนูคร่าวๆที่พวกเราสั่งมากินนะคะ ของไกด์แตงโมสั่งเป็นอะโวคาโดสตรอเบอรี่ปั่นหวานปกติค่ะ
และแปมจะเป็นโกโก้ลาวาค่ะ
รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เราไปชิมกันเลยของไกด์แตงโมนะคะ จะแบบออกรสชาติเปรี้ยวๆ เปรี้ยวของสตรอเบอรี่นำมากกว่าอะโวคาโดค่ะ ของไกด์แปมเป็นยังไงบ้างคะ
แกแปมจะมีรสชาติที่เข้มข้นค่ะ อร่อย
ค่ะ นี่ก็คือเมนูคร่าวๆที่พวกเราสั่งมากินจากทางร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทางร้านนะคะ ยังไม่ได้มีแค่แบบพวกเครื่องดื่ม พวกชากาแฟน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีแบบท็อปปิ้งอื่นๆอีก เช่น
ไอติมนะคะ น้ำแข็งใส หรือว่าขนมปังปิ้ง honey toast เฟรนช์ฟรายนักเก็ตค่ะ
แล้วก็ทางร้านยังมีเค้กด้วยนะคะ ก็คือแบบมีหลายอย่างมากเลย แล้วก็มี
ไอซ์มิลค่ะ
คือแบบน่าจะเป็น signature ของร้าน เพราะว่าเขาตั้งไว้ข้างหน้านะคะ แบบเราสามารถเลือกได้คือ 4 อย่างในราคาแค่
39 บาทค่ะ
39 บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะการที่เรามาคาเฟ่ทั้งทีนะคะ เราจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือการเซลฟี่การถ่ายรูปนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะไปคาเฟ่คือเราจะต้องแบบอยากได้รูปสวยๆใช่ไหมคะนี่ก็คือไกด์เปมของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็นางเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะนางก็จะแบบมาถ่ายกับน้องหมีสีน้ำตาลนั่นเองค่ะเห็นไหมคะแอปเบลพอหรือยังคะนี่ค่ะไปอีกค่ะไปอีกค่ะอ่ะสวยอ่ะเลิศอ่ะฉ่ำมากก็คือเลิศมาก เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ ก็มีที่ให้ถ่ายรูปไปเยอะมากเลย ที่ตรงนี้ก็แบบสวยนะถ้าแบบเราถ่ายอยู่ตรงนี้เพราะว่าแสงมันลงใช่ไหมคะนี่ค่ะ ตรงกับน้องหมีนั้นก็น่าจะสวยนะ อุ๊ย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 ต้นไม้
นี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะก็ตมก็จะถ่ายกับตุ๊กตาหมีสีขาวน่ารักจะเป็นมุมถ่ายรูปของหน้าร้านค่ะ ไปค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะกาแตงโมสวยค่ะ
เราสวยใช่ไหมคะ สีขาวน่ารักมากเลย
มีดอกไม้ด้วยนะคะเพิ่มความสดใสค่ะ
เหมาะสำหรับ ความดอกๆของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะไกด์แตงโมแล้วก็ไกด์แปมนะคะจะแบบมาสรุปสั้นๆง่ายๆเกี่ยวกับการรีวิวร้านนะคะแล้วก็ขอจบการรีวิวด้วยค่ะค่ะร้านนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะไกด์แปม
ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะสามารถนั่งชิลๆได้ค่ะของกินก็อร่อยด้วยค่ะ
ใช่ก็คือมีอาหารให้กินเยอะแยะเลยไม่จำเป็นแค่พวกแบบน้ำปั่นหรือน้ำอะไรนะคะแบบพวกอาหารพวกท็อปปิ้งอะไรก็คือเราก็มีนะคะแล้วก็คือคาเฟ่มันตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยเราใช่ไหมคะไกด์แปม
ใช่ค่ะมี ใช่ค่ะอยู่ที่ข้างเซเว่นข้างหอประชุมค่ะ
ค่ะชื่อร้านชื่อว่าอะไรคะ
ร้านฟองนมค่ะ
ค่ะสำหรับใครแบบที่สนใจและอยากจะมาคาเฟ่นี้นะคะก็แวะมาได้ก็ค่ะก็คือข้างเซเว่น
ค่ะต่อไปเราก็จะส่งไม้ต่อให้กับไกด์เปียและไกด์นี้ในคาเฟ่ที่ 3 กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวร้านคาเฟ่ในมอ ชื่อร้านรุงรังช็อป พิกัดอยู่ที่ใต้อาคาร 21 เป็นร้านคาเฟ่ของมหาลัยของเราเองค่ะ จะพาไป insert เมนูและขนมในร้านกันค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ หลังจากที่เราได้ชิมกันแล้ว รสชาติดีค่ะ อร่อย ส่วนคุกกี้อร่อยมากค่ะ จบ ค่ะ เป็นสองเมนูที่พวกเราเลือกมาจาก เมนูทั้งหมด ชาเขียวค่ะ
ชาไทยค่ะ
แล้วมีคุกกี้อีก2ชิ้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินกันแล้วจะมารีวิวนะคะ